พี่ออสครับวันนี้เราพาศิลปินมานักร้องท่านนี้นี่เขาบอกว่าอยู่ในยุคของคุณครูสุรพลสมบัติเจริญ
ครับ ครับเป็นเป็นเรียกว่ายุคสุดท้ายของของลูกศิษย์ครูสุรพล
ครับ
เป็นนักร้องที่เรียกว่ามีน้ำเสียงที่เพราะมาก
เอ่อ ครับ
ครับ
ก็คือว่าครูสุรพลสมบัติเจริญเนี่ยถือว่าเป็นยุคเขาเรียกยุคทองเพลงลูกทุ่งอยู่ในช่วงประมาณสักปีศูนย์ห้าถึงหนึ่งห้าเนี่ยโอ้โหตอนนั้น
ใช่ ครับ สุดยอด
วงดนตรีเขาบอกว่าแล้วมีนักร้องเกิดมากแล้วก็โดยเฉพาะลูกศิษย์ของครูสุรพลเนี่ยมีหลายท่าน
ครับ เยอะเลย
ครับแต่ที่เราจะพาไปวันนี้ไปชมเนี่ยไปพบกับท่านเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ โอ้
อยากจะเจอกับท่านมานานแล้ว
ละนอ
ครับ
ร้องเพลงเพราะมากเลย
โอ้โหนี่คือที่ที่สุดของประเทศไทยหนึ่งคนเหมือนกันนะเป็นศิลปินที่
นะครับ ครับ
มีแฟนเพลงทั่วประเทศชื่นชอบ
ครับ คุณคุณแม่เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
อ่าเป็นคนจังหวัดระยองค่ะ
อ๋อระยองนะโอ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดระยองอำเภอแกลงค่ะ
้ ครับ
อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ค่ะ
เขาบอกว่าใครที่จะเข้าสู่วงการเพลงของคุณครูสุรพลสมบัติเจริญเนี่ยนะหรือเป็นนักร้องเนี่ยนะเขาบอกเข้ายากมากเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเข้าได้ยังไงอ่ะ
ก็เอ่อ ก็ เมื่อก่อนนี้สมัยเรียนหนังสือก็ร้องเพลงไปอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าพี่ชายเห็นว่าร้องเพลงเก่ง
ครับ
ก็เลยบอกว่าอยากเป็นนักร้องไหม ก็บอกว่าอยากเป็นภาษาเด็กๆอะนะคะ
ครับ
บอกถ้าอยากเป็นก็จะพาไปฝากกับครูสุรพลสมบัติเจริญให้
โอ้โห
ค่ะ อ่าเขาก็อ่าคุณน้าก็เลยพามาฝากคุณครูสุรพล
ครับและ
แล้วพอเขาก็บอกว่าอยากจะฝากเด็กเป็นนักร้องสักคนหนึ่ง ครูก็เลยบอกว่าไหนลองร้องให้ฟังสักเพลงสิ
ครับ
อืม
อ่าเรียมก็ร้อง ร้องเพลงรู้สึกจะเป็นเพลงของ คุณผ่องศรีวรนุชนะคะอ่า
อ๋อแม่พงศรีนี่เอง
พอค่ะพอร้องได้ไม่กี่คำท่านก็บอกพอแล้วไม่ต้องร้องแล้ว
โอ้
ทำไมเหรอคะ
ไล่ไล่กลับไปเลยใช่ไหม
ท่านบอกว่าเก็บเสื้อผ้าไปหาครูที่วงเวียนใหญ่
อ๋อนี่
<laughs> นั่น
ค่ะค่ะ
จริงๆแล้วประวัติที่ผ่านมาเนี่ยคุณครูสุรพลเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่รับลูกศิษย์ง่ายๆนะ
ใช่
ต้องต้องต้องเป็นสุดยอดจริงๆนะท่านถึงจะรับนะ
ครับทำไมถึงเป็นเรียมดาราน้อยอย่างนั้น
ก็พอ พอเอ่อเขาพามาฝากคุณครูสุรพลใช่ไหมฮะเอ่อก็มาหาครูที่วงเวียนใหญ่
ครับ
ที่ซอยสารพีสามแล้วก็เข้ามาหาครูครูก็ ก็มาอยู่บ้านครูเลยอะค่ะอยู่ด้วยกันกับพี่รองดาวสกาวเดือนคืออยู่บ้านครูสุรพล
อ๋อ โอ
นะคะอ่าอย่างอย่า
อืมอ๋ออยู่
้
งนักร้องท่านอื่นเนี่ย
อยู่ อยู่ยุคใกล้เคียงกันกับ
อ่าอยู่ข้างอยู่ข้างนอกค่ะ
กับคุณละอองดาวสกาวเดือนนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเรียมกับรองดาวสกาวเดือนนี่อยู่บ้านครูด้วยกันเลย
อืม
โอ
กินนอน้ด้วยกันนะคะกินข้าวหม้อเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ค่ะ
ละอองดาวสกาวเดือนนี่มาก่อน
มาก่อนค่ะเป็นนักร้องก่อนเรียมค่ะ
มาก่อน อืมเดี๋ยวเราก็สัมภาษณ์ไปด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วก็
ครับ
เออ
พอมาอยู่กับครูได้สักพักหนึ่งครูก็ให้บันทึกแผ่นเสียง
ครับ
โอ้
อ่าร้องเพลงแก้กับคุณครู
เพลงแรกเพลงอะไรเนี่ย
ครับ
คุณครูร้องเพลงหัวใจผมว่างของเรียมก็แก้ด้วยจ้างก็ไม่จอง
โอ้
อ๋อนี่ตัว
ร้องแก้
ค่ะใช่ค่ะ
จริงเลยเนี่ยโอ้ที่เราฟังฟังกัน
ฮะร้องร้องว่าไงฮะร้อง
ฉันอยากจะจองแต่กลัวห้องหัวใจ จะสกปรกรกเกินไปเต็มด้วยหยากใยคราบฝุ่น
โอ
นั่น้นี่นี่จุดเริ่มต้นแสดงว่า
นี่สุด
สมัยนั้นจะดังนี่ต้องร้องอ่าเรียกว่าร้องแก้ใช่ไหมเขาเรียก
ๆครับ
ค่ะ
ร้องแก้นะกับครูสุรพลสมบัติเจริญนี่โอ้โหเขาบอกดังกันเกือบทุกคนเลยนะ
ครับ
นะและ
คุณเรียมนี่น่าจะบันทึกแผ่นเสียงมาเยอะพอสมควรนะ
ก็เยอะค่ะหลายร้อยเพลง
อ่าหลายร้อยเพลงแล้วก็เคยเคยได้รับรางวัลอะไรบ้างไหมฮะ
อ่าก็เคยได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพ โอ้เพลงอะไรครับเนี่ย
รัชกาลที่เก้าค่ะ
เพลงอะไรครับ
ที่รักเรารักกันไม่ได้
สักนิดนึง
ใครแต่งใครแต่งพี่เดี๋ยวขออนุญาต
จิตรกรบัวเนียมค่ะ
อ๋อจิตรกร
อ๋ออาจารย์จิตรกร
อ่า
ครับ
ครับขอขอนิดนึงครับพี่
ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้าของ
โอ้
โอ้โหเห็นไหมเสียง
โห
ค่ะ
ยังแจ๋ว
ไม่ไม่ต้องถามว่าอายุเท่าไหร่นะแต่ว่ายังคงความมาตรฐานเรื่องเพลงไว้
<laughs> ครับ
สุดยอดมากครับ
ก็ไปดังเพลงอะไร
ดังเหรอคะเอ่อที่อ่าพอบันทึกแผ่นเสียงเพลงจ้างก็ไม่จองซึ่งร้องแก้กับคุณครูสุรพลแล้วก็เริ่มจะมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ที่มาดังสุดๆก็คือช่วงที่รักเรารักกันไม่ได้
อ่ะ อืม ตอนนั้นยังอยู่วงครูไหม
ตอนนั้นคุณครูเสียชีวิตแล้วค่ะแล้วก็ค่ะแล้วก็
โอ้
แยกมาแล้วก็มาร้องเพลงที่รักเรารักกันไม่ได้แล้วก็ได้รับแบบรางวัลแผ่นเสียงทองคำ
ขอขออนุญาตนิดนึงครับพี่วันที่คุณครูสุรพลสมบัติเจริญเสียชีวิตนี่ไปไปที่ไปแสดงเนี่ยพี่อยู่ด้วยไหม
ค่ะ อยู่ด้วยกันค่ะศิษย์สุรพล
อืม
อยู่ด้วยกันแทบทุกคนเลย
โอ้
ครับ
วันนั้นนะที่ครูโดน
อืมเสียดาย
โดน
โอ้
ท่านเนาะ
โดนยิงนะคะ
ฮะครับถ้าเกิด
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะ
ครับ
อยากจะ เอาไปประดับเกียรติในงานนะพูดง่ายนะติดต่อเบอร์อะไรฮะ
ครับผม เบอร์
ก็ยินดีนะคะไปร้องเพลงให้ท่านได้ฟังกันก็ถ้าติดต่อมาก็ศูนย์แปดเจ็ด แปดสองเก้า ศูนย์เจ็ดแปดห้า
ครับ
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสี่สาม หกสองเจ็ดหนึ่งนะคะ
หรือจะติดต่อทางทีมงานของออสเทอร์โบก็ได้
ได้ค่ะได้
ได้
นะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ของพี่เรียมดาราน้อยไว้หรือ
ฮะ
ได้ค่ะ
ติดต่อกับรายการของเราก็โอเคนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้ โอ ละนอแม่ปิงไหลไป บอกเคยหยุดนิ่งแม่ปิงของเฮานี่นา มองครั้งใดก็คล้ายเหมือนว่า สายน้ำแม่ปิงไหลบ่าเหมือนน้ำตาของค่อยลังนอง โอ้ โอ้ ละน้องคนใต้ หากเขาพอได้สมใจ ทิ้งไป บ่หันมามอง ทิ้งให้สาวเจ้าเหนือนี่ต้อง ร่ำร้องร่ำครวญหายช้ำใจ บ่มีสางสา โอ้ โอ้ ละน้องนายอ้ายบอกจะมาขอ เฝ้าแต่รอ บ่หันอ้ายมา ลืมหมดแล้วหรือไรอ้ายจ๋า ไหนบอกจะหักเท่าฟ้า คำสัญญาบ่น่าเร รัว โอ้ โอ้ละน้อยเอ๋ยเสียแรงที่ชิดชื่นเชยอ้ายเอ๋ยใหญ่ถึงบ่หวน คอยเฝ้ามองขบวนรถด่วนสงกรานต์เจียงใหม่คงบ่มวนอ้ายจึงบ่หวนกลับมา
แหมวันนี้ฟังเพลงเพราะๆเสร็จแล้วก็ยังได้รู้จักกับแม่เรียมดาราน้อยด้วยนะครับนี่นะก็รายการ
หยุดนิ่ง
เกษตรบันเทิงวันนี้คงจะ
แม่ปิงของเฮานี
หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกั่นเป็นประจำครับทุกวันพฤหัสบดีเวลา
นา
สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับก็
ครั้งใด
อยากจะฝากทุกท่านนะครับถ้ามีข้อมูลข่าวสารดีๆหรือว่าข้อมูลทางด้านการเกษตรนะฮะ
ก็คล้าย แม่ปิงไหลบ่าเหมือนน้ำตาของค่อย
ส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ แล้วก็ ชมกันได้เป็นประจำนะครับ
ลังนอง
สามารถ ชมย้อนหลังได้ด้วยนะครับที่ YouTube หรือว่าเพจของ Facebook ชื่อรายการเกษตรบันเทิงวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
พอได้สมใจ ทิ้งไป